เรื่องนี้ไปดูการทำภารกิจเฉพาะกิจเป็นยังไงไปดู
ผมนายสมฤทธิ์เผือกหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองบางกอกได้รับโทรศัพท์เร่งด่วนของบ้านก็อยู่ในห้องน้ำ
เจ๊คนนี้ท้องเสียเสียหนักด้วยโอ้โหปริ่มมาเลย
โอ้ยท้องเสียไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้ว
เอาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมันกัดกันบนเพดานวะนั่น
ไอ้แมวบ้ามาตีอะไรกันบนฟ้าวะเนี่ย ดู
อ๋อแมวมันกัดกันบนฝ้า
ทำไงดีวะทำไงดีเนาะ
แล้วมันไม่หยุดด้วยเอายังไงยังไงยังไงเจ๊เอายันไว้ยันไว้โอ้ยตายโหงมาถล่มอะไรตอนนี้ท้องก็เสียฝ้าก็จะถล่มเอาไงเอาไงยันไว้ก่อนยันไว้ก่อน
ทำไงดีวะเรียกอาสาเรียกอาสา
เอาเรียกอาสาเรียกอาสาเร็ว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 
ไหน
โอ้โหโทรศัพท์
ฮัลโหลฮัลโหลอาสาอาสา มาหน่อยฝ้าถล่มฝ้าถล่มแล้วอาสา
ฟ้าถล่มแล้วครับคุณรีบออกจากบ้านมาเลยนะครับ
เฮ้ยออกไม่ได้
ออกไม่ได้ออกไม่ได้อาสารีบมารีบมาเร็ว
เอ้าแล้วทำไมคุณจะออกไม่ได้ครับ
โอ๊ยก็บอกว่าออกไม่ได้ไงให้รีบมา
ออกไม่ได้จริงๆนี่ไงโอ้โหตัวออกไม่ได้อุจจาระจะออกแทนแล้วโอ้ยชีวิต
เฮ้ยไปเร็วๆรีบมาหน่อยฟ้าถล่มไป ครับ คุณครับอยู่ไหนคุณ
โอ๊ยฉันอยู่ในห้องน้ำ
เนี่ยดูสิ
ห้องน้ำอยู่ไหนคุณ
เข้ามาเร็วๆ
เร็วๆ นี่เทพีเสรีภาพโอ้โหแม่ควรทุลักทุเลท่ามหัศจรรย์อะไรขนาดนี้เข้าใจแล้วยังคุณอาสาว่าทำไมเจ๊เขาออกมาไม่ได้
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย นี่คุณกำลังอืออยู่แล้วฟ้าถล่มเนี่ยนะ
เออก็ใช่ไงโอ๊ยชาติที่แล้วกูทำเวรทำกรรมอะไรวะเนี่ย โอ๊ยเข้ามาเร็วๆ
ถูกไหนจะท้องเสียแมวก็มากัดกันพอดีบนฝ้าเนี่ยฝ้าก็เกิดจะถล่มยืนโชว์อาสาทั้งภาพทั้งเสียงงี้ทั้งกลิ่นด้วยชาติที่แล้วทำเวรกรรมอะไรไว้โอ้โหสภาพเวรกรรมจริงๆ
โทษทำเวรทำกรรมทำเวรตั้งเยอะแยะ โชดใช้กรรมใช้เวรใช้กรรมตลอดไป
ผมเปิดประตูไปเห็นเขายืนอยู่ บนโถส้วม มือก็ดันฝ้าไว้เขาบอกช่วยด้วยช่วยด้วยฝ้าจะหล่นเขาก็บอกเขาเข้าน้ำมาแล้วนี่แมวมันวิ่งบนฝ้าแล้วจังหวะมันหล่นมาก็เลยเอามือไปค้ำไว้แล้วปล่อยก็ไม่กล้าปล่อยเพราะแมวอ่ะมันวิ่งเลยกัดกันถล่มลงมา
นอกจากน้องสาวจะต้องนึกว่าทำกรรมอะไรมาแล้ว คุณเจ้าหน้าที่ก็ต้องนึกเหมือนกันนะ ทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้มาเจอน้องสาวเนี่ย
ขอขอบคุณคุณบุญสมเล็กเผือกหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองบางกร่างจังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องอุจจาระฝ้าถล่ม